ท่ามกลางผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เรียกว่ามีอยู่มากมายในท้องตลาด เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมโปรตีนจากพืชของ Nutrilite ถึงเป็นแบรนด์ที่หลายคนเลือก และครองใจคนไทยมาได้ยาวนานขนาดนี้ ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาแกะรอยความลับเบื้องหลังความสำเร็จ ที่ทำให้แบรนด์นี้กลายเป็นแบรนด์โปรตีนจากพืชอันดับหนึ่งของไทยกันครับ และนี่ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ นะครับ แต่มันคือข้อเท็จจริงเลย Nutrilite คือแบรนด์โปรตีนจากพืชที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยจริง ๆ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยก็มาจากการยอมรับของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องมาหลายปีเลยทีเดียว มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่ผู้คนมีต่อแบรนด์นี้ได้อย่างชัดเจนเลยครับ คำถามสำคัญที่น่าคิดตามก็คือ ในตลาดที่มีคู่แข่งหน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ย อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ Nutrilite สามารถรักษาตำแหน่งผู้นำ และที่สำคัญคือครองใจผู้บริโภคเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นและยาวนานขนาดนี้ เพื่อที่จะเข้าใจความสำเร็จในวันนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนครับ ซึ่งต้องย้อนไปไกลถึงเกือบ เก้าสิบ ปีที่แล้วเลย เรื่องราวมันเริ่มต้นจากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์ล เอฟ เรนบอร์กครับ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตอนที่เขาอยู่ที่ประเทศจีน เขาได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือความเชื่อมโยงระหว่างอาหารกับสุขภาพ เขาเห็นว่าคนในชนบทที่กินพวกพืชผักเยอะๆ ข้าวที่ไม่ขัดสี กลับมีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าคนในเมืองซะอีก จุดนี้แหละครับกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลย พอเขากลับไปที่อเมริกา เขาก็ทุ่มเทเวลาให้กับการทดลองสกัดสารอาหารจากพืช ให้ออกมาเข้มข้นที่สุด จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เขาก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแรกในอเมริกาเหนือขึ้นมา ซึ่งนั่นแหละครับ คือรากฐานที่สำคัญมากๆของแบรนด์ Nutrilite ในทุกวันนี้ และนี่แหละครับคือแก่นความคิดของคุณคาร์ลที่กลายมาเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ของแบรนด์เลย นั่นก็คือการมีสุขภาพที่ดีได้นั้น เกี่ยวข้องโดยตรงกับอาหารที่กินในแต่ละวัน ประโยคนี้มันไม่ใช่แค่คำคมสวยๆนะครับ แต่มันคือเข็มทิศที่ชี้นำการพัฒนาของ Nutrilite มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้เลย จากเรื่องราวและหลักการที่ว่ามาทั้งหมดนั่นแหละครับ มันเลยก่อเกิดเป็นปรัชญาที่เป็นหัวใจของแบรนด์ นั่นก็คือ ดีที่สุดจากธรรมชาติ ดีที่สุดจากวิทยาศาสตร์ พูดง่ายๆ ก็คือการเอาพลังจากพืชพันธุ์ในธรรมชาติ มารวมเข้ากับนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้น เพื่อเป้าหมายเดียวเลยคือ การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ทั้งบริสุทธิ์ ปลอดภัย และให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เอาละพอเราเข้าใจรากฐานที่มาที่ไปของแบรนด์กันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจกันบ้างครับ เรามาลองถอดรหัสความสำเร็จกันดูดีกว่าว่า จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญสำคัญที่ประกอบกันขึ้นมาจนทำให้ Nutrilite กลายเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบฟลุกๆนะครับ แต่มันตั้งอยู่บน สาม เสาหลักแห่งความไว้วางใจที่แข็งแรงมากๆ นั่นก็คือ การควบคุมคุณภาพแบบที่ไม่มีการประนีประนอมเลย การเชื่อมโยงผ่านผู้คน และการปรับตัวตามความต้องการของผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลา เรามาดูเสาหลักแรกกันก่อน เรื่องคุณภาพที่บอกได้เลยว่าแน่วแน่สุดๆ Nutrilite ควบคุมทุกอย่างภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า from seed to supplement หรือแปลตรงๆ ก็คือจากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เริ่มตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด ไปปลูกในฟาร์มออร์แกนิกของตัวเอง เก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่พืชมีสารอาหารสูงสุด แล้วก็ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำสมัย บรรจุด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดจนมาถึงมือเรา และหัวใจที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทุกขั้นตอนที่ว่ามาเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้แหละที่สร้างความโปร่งใส และความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้แบบเต็มร้อยเลย ความมุ่งมั่นในคุณภาพที่ว่านี้ไม่ได้เป็นแค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขการลงทุนที่ชัดเจนมากๆเลยลองดูสิครับ Nutrilite มีฟาร์มออร์แกนิกของตัวเองกว่า หมื่นห้าพัน ไร่ทั่วโลก มีทีมนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญอีกกว่า แปดร้อย คน แล้วก็ยังถือครองสิทธิบัตรอีกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับ ตัวเลขพวกนี้มันบอกเราได้ชัดเจนเลยว่า เขาทุ่มเททรัพยากรไปมหาศาลขนาดไหน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นมีคุณภาพสูงสุดจริง ๆ มาต่อกันที่เสาหลักที่ สอง ครับ คือเรื่องของพลังของคน ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ความสำเร็จของ Nutrilite ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากการโฆษณาตูมตามนะครับ แต่มาจากการสร้างความสัมพันธ์ผ่านเครือข่ายนักธุรกิจ Amway ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ใช่แค่คนขายของ แต่เป็นเหมือน Health Coach หรือโค้ชด้านสุขภาพ ที่ผ่านการอบรมมาอย่างดี เพื่อให้คำแนะนำที่ถูกต้อง และเหมาะกับแต่ละคนจริง ๆ การเชื่อมโยงกันแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างความไว้วางใจ และความรู้สึกผูกพันกับแบรนด์ได้ลึกซึ้งมากๆ และเสาหลักสุดท้ายก็คือการที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ Nutrilite รับฟังเสียงของผู้บริโภคอยู่เสมอ จะเห็นได้ว่ามีการพัฒนารสชาติใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลต ชาเขียว หรือเบอร์รี่ รวมถึงการจัดแคมเปญที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ อย่าง Good Morning Nutrition Solution ที่มาช่วยส่งเสริมให้คนหันมาใส่ใจมื้อเช้ากันมากขึ้น เอาล่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์กันไปแล้ว ทีนี้ลองหันกลับมามองเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นกันดีกว่าครับ ว่าแล้วเรื่องราวของโปรตีนทั้งหมดนี้ มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราแต่ละคนยังไงบ้าง เคยถามตัวเองกันบ้างไหมครับว่า ร่างกายของเราอาจจะกำลังส่งสัญญาณว่าขาดโปรตีนอยู่ก็ได้นะ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ แล้วสัญญาณเตือนที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลองเช็คดูนะครับ เช่น รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรงบ่อยๆ หรือเปล่า กล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรง ออกกำลังกายได้ไม่ดีเหมือนเคย แผลหายช้า ผมร่วงเล็บเปราะง่าย หรือรู้สึกว่าตัวเองป่วยบ่อยๆ ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าร่างกายกำลังต้องการโปรตีนเพิ่ม เพื่อเข้าไปซ่อมแซม และเสริมสร้างส่วนที่สึกหรออยู่ครับ คำถามต่อมาคือ แล้วร่างกายต้องการโปรตีนแค่ไหนถึงจะพอ คำตอบคือ แต่ละคนไม่เท่ากันเลยครับ มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และเป้าหมายสุขภาพของแต่ละคนเลย โดยทั่วไปสำหรับคนสุขภาพดี ก็จะแนะนำที่ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แต่สำหรับผู้สูงอายุ หรือคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ปริมาณที่ต้องการก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก กรัม ส่วนนักกีฬาที่ใช้กล้ามเนื้อหนักๆนี่ อาจจะต้องการสูงถึง สอง กรัมเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าความต้องการโปรตีนของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันจริง ๆ ครับ พอรู้แล้วว่าโปรตีนมันสำคัญยังไง และแต่ละคนต้องการปริมาณเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเลือกโปรตีนที่ใช่ และเหมาะสมกับเป้าหมายของเราจริงๆ Nutrilite เองก็มีโปรตีนหลากหลายรสชาติที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ที่ต่างกันไปนะครับ อย่างตัว original เลยคือรส All Plant อันนี้จะเป็นโปรตีนพืชบริสุทธิ์ให้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบถ้วนเลย เหมาะกับการดูแลสุขภาพโดยรวม ส่วนรสช็อกโกแลตจะมีแคลเซียมสูง ช่วยเรื่องบำรุงกระดูก รสชาเขียวก็จะมีสารสกัดจากชาเขียวมาช่วยเรื่องคอเลสเตอรอล ถ้าเป็นรสเบอร์รี่ก็จะมีวิตามินซีจากอะเซโรลาเชอร์รี่ช่วยเรื่องผิวและภูมิคุ้มกัน และสุดท้ายคือโปรตีน พลัส ที่มีส่วนผสมของ soy peptide และว่านหางจระเข้เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากดูแลข้อต่อและกล้ามเนื้อเป็นพิเศษ ดังนั้นจะเห็นได้เลยครับว่าบทสรุปของความสำเร็จในการเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มาจากส่วนผสมลับแค่อย่างเดียวเลย แต่มันคือการผสานพลังของหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน วิทยาศาสตร์ที่ล้ำหน้า คุณภาพที่ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน และชุมชนที่แข็งแกร่ง ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้กลับไปคิดทบทวนกันนะครับว่า บนเส้นทางการดูแลสุขภาพของเราแต่ละคนนั้น อะไรคือหลักการสำคัญที่ขาดไม่ได้ และเป็นสิ่งที่เราจะไม่มีวันยอมลดทอนคุณภาพมันลงไปโดยเด็ดขาด